ใหม่ล่าสุดเนี่ยซึ่งมีทั้งหมดกี่เฉดสีฮะ รู้ไหมว่ามีกี่เฉดสี ถ้าตอบถูกเนี่ยคือเจ๊ก็ไปไม่ถูกนะฮะคือมีหกเฉดสีนะมีหกเฉดสีโอ้ถ้าคุณพี่ตอบได้คือตกใจเลยนะเจ๊ไปไม่ถูกแล้วมีทั้งหมดหกเฉดสีด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเฉดสีนะครับคือ No Angel นะครับเป็นสีชมพูอมน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็ Killer Queen นะฮะเป็นสีน้ำตาลอมชมพูกุหลาบนะครับสีที่สวยมากหรือสี American Woman นะฮะซึ่งเป็นสีที่คุณภูมิพัฒน์เป็นคนใช้นะฮะนะครับเป็นสีกุหลาบอมชมพูตุ่นนะครับแล้วก็ Dragon Girl สีแดงสดนะครับ Too Hot Too Cold นะฮะเป็นสีแดงใบเมเปิลนะฮะแล้วก็โมกาดอนนะครับเป็นสีแดงอิฐโทนอบอุ่นนั่นเอง
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ของ NARS ที่วางจำหน่ายในปีนี้เนี่ยได้ผลดีเกินคาดนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ทั้งนี้ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็แฟนคลับของน้องอัพนะคะ รวมถึงลูกค้าคนสำคัญทุกท่านนะคะ ที่ช่วย support กันด้วยดีเสมอมา
เปลี่ยนได้เหรอโอ้ไม่ใช่กินเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะเอาไปขอเสียงกรี๊ดนิดนึงได้ไหมครับ
เจอกันอีกแล้ว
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 คนคุ้นเคยนะฮะก่อนอื่นนะครับให้อัพนะครับทักทายทุกคนที่อยู่ที่แห่งนี้นิดนึงได้ไหมฮะ
ก็สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทาง NARS ด้วยนะครับ
อ่า
สวัสดีนะครับ
ครับผมนะฮะอย่างที่บอกไป
ผม
คุณถือสคริปต์ติดมือมา
ติดมือมาด้วยผมก็เลยงงว่าเอาไม่เป็นไรครับไม่ได้เป็น prop เป็น prop เป็น prop เป็น prop
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวพี่ถือให้ อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หลอกเฮ้ยเดี๋ยวไม่หลอกอ่าอ่าโอเคจะมีการลิฟสคริปต์ดาราเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
เป็น prop เป็น prop
อืมก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงจริงๆแล้วอัพเนี่ยคือ Friend of NARS คนแรกของเมืองไทยแล้วก็ตอนนี้คือเป็นมาได้ระยะหนึ่งแล้วอยากถามว่าในฐานะที่เราเป็น Friend of NARS รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
เอาจริงๆอย่างแรกเลยก็ดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับผมที่ได้ มาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง NARS นะเป็น เครื่องสำอางชั้นนำของประเทศของโลกเลยนะครับผมก็เอาจริงๆดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเออ
ครับ ใช่ฮะ
เนี่ยแหละเราอยากส่งต่อความมั่นใจส่งต่อ การแต่งหน้าที่แบบว่าเสริมความมั่นใจให้กับทุกๆคนได้ในทุกๆวันครับผม
ครับผม
ก็ดีใจดีใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับเฮ้ยผมชอบนะมัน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 ง่ายอ่ะมันแบบว่ามันสามารถที่จะทาในสถานการณ์ไหนก็ได้ จะแบบว่าไปเจอลูกค้า ไปเจอ เพื่อน ไปเจอ
เพื่อนอ่า
ใดๆทำงานออกอีเวนต์เหมือนวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำงาน อ๋อ
ก็ใช้ได้หมดก็ใช้ได้หมด
ไปเจอเมื่อกี้โทษทีเมื่อกี้พี่ไม่ฟังเจอใครบ้างนะ
ไปเจอเพื่อน
ทำไมคุณรู้
เจอลูกค้า
เพื่อน อ๋อเพื่อนด้วย
เจอเพื่อนเจอลูกค้าเจออะไรอย่างนี้ครับผม
ลูกค้าด้วย คนในครอบครัวคน
คนในครอบครัวก็ได้คนในครอบครัวก็ได้ได้หมดเลย
คนสนิท ครับ
ได้ทุกโอกาส
ครับ ได้ทุกโอกาสเนาะนะฮะ
American Woman เชื่อคุณได้เสริมความมั่นใจคุณได้แน่นอนครับผมแบ่งไปได้ไหม
อ่า ครับ โอ้ยคนคนลุกเลยนะหนูจริงๆสามารถ blend ได้สามารถ blend ได้
เออใช่มันเรียนได้แล้วก็เอาเอาจริงๆเอาจริงๆนะผมอะ
blend ได้
ยากมากเลยอะเพราะว่าแต่ละสีมันแบบว่าให้ความรู้สึกที่มันแตกต่าง
ไหนคุณลองหลับตาแล้วก็นึกภาพเวลาคนคนนั้นทาสีนั้นๆนะฮะ แต่คนคนไหนนะ สมมติคนคนนั้นแล้วกันนะฮะทาสีนั้นๆคุณว่าสีไหนจะออกมาแล้วดู เป็นตัว คนคนนั้นมากที่สุดเราไม่พูดถึงใครนะไม่ได้เจาะจงนะอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้
อ่า
พี่จัสตินอ่ะสมมติพี่จัสตินพี่จัสติน
อ่ะได้ได้ได้
ยังคุยอยู่นะฮะไม่รู้หรอกพี่จัสตินคุณว่าพี่จัสตินต้องใช้สีอะไร
ได้ได้ ก็ ความจริงความจริงก็เนี่ยแหละครับ American Woman เนี่ยแหละผมว่าผมว่ามันมันอันหนึ่งได้ทุกเพศทุกวัยสองได้
เนาะ
ทุกทุกสีผิว
American Woman อืม
ก็ความจริงง่ายเราสามารถทาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าทาไปแล้วอยู่แน่นอนสิบชั่วโมงไม่ต้องห่วงครับผม
นี่ เนาะ อ่าสิบชั่วโมงนะครับอย่างที่บอกไปครับเรามีหลากหลายเฉดสีมากเลย
นะครับเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ NARS Power Matte Lipstick นะครับเป็นลิปสติกที่ให้ความติดทนนาน สิบ ชั่วโมงนะฮะไม่ลอกไม่เลื่อน
อืม
ไม่เป็นคราบไม่ตกล่องนะครับและที่สำคัญก็คือออกแบบมาเพื่อที่ใช้กับผู้หญิงทุกเฉดสีผิว
ครับ
ไม่กังวลในเรื่องของ
อ๋อ
undertone ไม่ต้องกังวลนะฮะใช้ได้เลยนะครับ
ครับ แล้วผู้ชายสามารถใช้ได้ไหมครับพี่ต้น
ใช้ได้ อันนี้น้องอัพทา American Woman
อเมริกพี่ต้นครับถ้าสมมติ ถ้าสมมตินี่ผมคิดเล่นๆนะคิดเล่นๆนะถ้าสมมติมีผู้ชายสองคนเดินมาคู่กันแล้วก็ทา American Woman ด้วยกันสองคนเนี่ยมันจะดูดีไหมฮะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ โครงหน้าก่อนนะครับ
อืม ผมต้องไม่เข้าใจเลยอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ถ้าเดินมาพร้อมกับน้องอัพ
อ๋อ
พี่ก็ต้องเลือกน้องอัพ
เฮ้ย <laughs> อ่ะ
มีใครอยากทาไหมครับ
อ่า มีใครอยากทาไหมจ๊ะ
วิธีการทานะครับก็แค่
วิธีการทานะครับขั้นแรกอ่ะพี่พูดเลยเดี๋ยวผมพูดได้
โอเคครับก็วิธีการทานะครับ
ครับ
เราใช้แปรงนะครับ ในการขยี้เนื้อสีก่อนนะครับผม
ครับ
หลังจากนั้นแล้วนะครับ เอ่อเป็นการ blend เนื้อสีเล็กน้อย
ครับ
นะฮะแล้วก็กดไปตรงช่วงกึ่งกลางบริเวณริมฝีปาก
อ๋ อ
Center of your lips นะฮะกดลงไปกึ่งกลางใจริมฝีปากก่อน
อ๋อ
แล้วก็ค่อยเกลี่ยออกไป
ครับ
เห็นไหมฮะ เอฟเฟกต์ที่ได้เนี่ยจะมีความละมุน มีความนุ่ม
อืม
มีความ soft นะฮะ
แล้วก็ติดทน
ผู้ชายทาสีแดงก็ได้
แต่พี่ต้นครับแล้วถ้าทาแบบนี้เนื่องจากเราทาด้วยด้วยเนื้อผลิตภัณฑ์ที่น้อยครับจะติดทนนาน
กันได้ไหมเธอ เธอบอกกับฉัน เธอคาดหวังจะให้ฉันมีคำตอบใด ได้เพียงแค่มองตา ดวงตาคู่นั้น ดูไม่มีคำว่ารักเหลือไว้เลยใช่ไหม ที่เธอมาถามกันเหมือนกันเธอขอกัน ฉันก็ให้เธอได้อยู่แล้ว เมื่อเธอไม่เหลือใจ จะได้โปรดอย่าถามกันว่าฉันร้องไห้ใช่ไหม ฉันแค่มองขึ้นฟ้า ไม่ได้มีน้ำตา หรอกนะ ไม่ต้องห่วงฉัน ถ้าเธอไม่มีใจ ปล่อยมือจากฉัน เธอจะร้องทำไม ฉันไม่ได้ร้องไห้ แค่มองขึ้นฟ้าเดียวดายเท่านั้นเอง ไม่ต้องห่วงฉันเลย เธอเดินไปได้เลย ฉันห้ามเธอไม่ได้อยู่แล้ว อยากจะไปก็ไป ได้โปรดอย่าถามกันว่าฉันร้องไห้ใช่ไหม ฉันแค่มองขึ้นฟ้า ไม่ได้มีน้ำตา หรอกนะ ไม่ต้องห่วงฉัน ถ้าเธอไม่มีใจ ปล่อยมือจากฉัน ถ้าเธอพร้อมจะไป ขอฉันมองขึ้นฟ้า ว่า เพราะถ้ามองสายตา เธอปวดร้าว ดวงตาของเรา ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันยิ่งบอก ว่าเธอไม่รักอยู่แล้ว อีกต่อไป
ตลาดนะคะอีกสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญมากเลยก็คือแผนการสื่อสารของเราออกไปเนี่ยสามารถ reach กลุ่ม Gen Z ได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ทำไมถึงเลือกนะครับมาเป็นชุดชุดลิปสติก
คือต้องบอกเลยค่ะวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ของคุณฟรองซัวนานะคะคือมีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทรนด์การแต่งหน้าหรือการหรือเอ่อผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของ NARS เนี่ยสามารถเข้าได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายจริงๆนะคะในส่วนของเอ่อน้องอัพเองเนี่ยก็สามารถ represent เป็นตัวแทนนะคะทั้งในส่วนของกลุ่มแฟนคลับนะคะที่มีกลุ่มผู้หญิงค่อนข้างเยอะแล้วก็เราสามารถ reach out ไปหากลุ่มผู้ชายได้เยอะขึ้นด้วย
อ่ะ
มากครับ
เออเออน้องอัพเป็นยังไงบ้างครับเป็นไงพอได้อยู่ตรงนี้แล้วชื่นใจไหม
ดีดีใจครับผมก็ความจริงรู้สึกเป็นเกียรติมากครับตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
เออ
แล้วก็ทุกครั้งที่เราได้มาเจอกับทาง NARS ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นแคมเปญหรือว่าจะเป็นจะเป็นอะไรก็ตามทุกครั้งที่ได้มาเรารู้สึกเหมือนแบบว่าเออมันเป็น day one เสมอเลยมันเป็นแบบว่ามันเหมือนวันแรกเลยอ่ะที่เราที่เราเข้ามาเราก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเราก็รู้สึกว่าเออเรา honor กับสิ่งนี้มากๆเลยนะที่เราที่เราได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ทำตรงนี้ แล้วก็ดีใจครับที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไปถึงเป้าหมายที่ที่อาจจะวาดไว้ครับ
ใช้ใช้ใช้ดียังไงบ้างครับลิปอันนี้
ส่วนตัวเราเป็นคนชอบชื่นชอบอะไรอย่างงี้
ใช้ใช้ดียังไงบ้างความรู้สึกตอนตอนตอนใช้
คนที่ใช้อยู่ตลอดครับผมแล้วก็
เออ
ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกเลยที่ที่แบบว่าก่อนที่จะถ่ายคลิปวิโชว์ด้วยซ้ำเออแล้วแบบว่าได้ลองใช้ได้แบบอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาไปงานหรือว่าไปอีเวนต์หรือว่าแม้แม้กระทั่งแบบไปถ่ายไปถ่ายซีรีส์หรือถ่ายละครถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับถ่ายอะไรก็ตามคือ ติดทนมาก ติดทนมากสิบชั่วโมงคือที่ที่เคลมคือ เรื่องจริงคือติดทนมากจริงๆครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอะ ค่อนข้างจะเป็นคนแบบ มีปัญหาเรื่องแบบเป็นคุยเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ อันนี้ก็แบบว่ามันก็จะ <laughs> มันก็มันก็ไม่เป็นครับผมก็ดีครับไม่เป็นไรครับผมได้
ครับ
ครับ ก็เอาจริงดีมากแต่ว่าถ้าเรื่อง เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยต้อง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 บอกทาง
เออ
NARS จริงๆครับ
อ่ะแต่พี่ขอถามหน่อยสิหลายคนแบบว่าคิดว่าลิปมันต้องคู่กับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราสำหรับเราเป็นแบบผู้ชายอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันจำเออ
ไลฟ์สไตล์อย่างเรามันเออสามารถใช้งานได
อยากให้แบบเพราะว่าผู้ชายบาง้คนไม่กล้าถือลิปอะไรอย่างงี้ไง
อะไรอย่างเงี้ย
ความ
สมัยนี้
ความจริงแล้วอะตัวลิปเองอะมันก็มีหลายแบบเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งอะสีอะเราก็เลือกสีที่มันเข้ากับเรา
เออ
สีที่มันสามารถไปกับเราได้ในทุกๆวันเนาะอย่างของผมอย่างเงี้ยอะ American Woman อย่างเงี้ยหนึ่ง
ครับ
เลขหนึ่งเลขร้อยสิบสองใช่ไหมครับก็ เอาจริงๆมันก็มันก็ไปได้ทุกอีเวนต์แล้วก็เรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาช่วยเราจริงๆอะ คือการสร้าง confidence ให้เราสร้างความมั่นใจให้เราในเวลาเวลาเราออกไปเจอหรือว่าเนี่ยเจอพี่ๆทุกทุกทุกคนวันนี้ตอนนี้เนี่ย
เออ เออ
มันก็สร้างความมั่นใจให้เราในการพูดในการในการอยู่กับตรงนั้นในการอยู่กับสถานที่นั้นๆด้วยครับ
ครับเห็นมันนอกจากทับปากแล้วมันสามารถ match กับส่วนอื่นของบนใบหน้าได้ด้วยใช่ไหม
จริงๆผลิตภัณฑ์ของ NARS ถูกออกแบบให้สามารถ match ได้กับในทุกๆส่วนของใบหน้าค่ะขึ้นอยู่กับเทคนิคที่เราเลือกใช้ค่ะ
เออ อืมครับ
เรียกว่าการการอ่าใช้งานง่ายตอบโจทย์ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายด้วยค่ะ
ฝากถึงคอลเลกชันนี้หน่อยครับสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบหรืออยากจะสนใจอยากจะมีแบบปากสวยๆอมชมพูเหมือนอัพอะไรอย่างงี้อ่ะให้อัพเป็นตัวแทนฝากก่อนก็ได้
สนใจ
ก็ตามคอนเซ็ปต์ครับ Play Your Power ครับผม
อืม
ก็อยากให้ทุกคนมาสร้าง confidence ไปด้วยกัน สร้างความมั่นใจในการแต่งหน้าไปด้วยกันเนาะก็สามารถแวะเวียนมาได้ที่เคาน์เตอร์ NARS ทุกสาขาเลยนะฮะแล้วก็หรือว่าจะไปออนไลน์ก็ได้ถูกไหมฮะ
ครับ
ได้หมดเลยก็มา เสริมสร้างความมั่นใจไปด้วยกันครับผม
พี่แหลมีอะไรจะฝากสักเล็กน้อยไหมครับสำหรับทีมในช่วงนี้
ก็สำหรับเอ่อฝากแบรนด์ NARS ด้วยนะคะจริงๆเรามีนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมา
ครับ
ใช่
เยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ฝากน้องอัพด้วยนะคะในฐานะที่เป็นแฟนof
ขอบคุณมากครับ
NARS ของของของคนแรกของประเทศไทยค่ะ
เออ <chuckles> ครับ
จริง ๆ นะคะคือ innovation ของ NARS อะ
เออ
สุดยอดมากแล้วผมมารู้สึกว่าคือผมเป็นคนที่ชชื่นชอบเรื่อง
อืม
innovation อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาพูดยาวเลย <laughs> ผมชื่นชอบเรื่อง innovation อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือทุกครั้งที่เราได้มาหรือได้ลองผลิตภัณฑ์ของ NARS เงี้ยมันมีความแฝง innovation ต่างๆอยู่ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองจริงๆครับ
ครับโอเคครับ